เป็นการสั่งสม เป็นการสั่งสมความ ความดี เป็นการสะสมความดีวันนี้เราทำได้เพียงนี้วันพรุ่งนี้เราก็ได้ทำทำไปเรื่อยๆโยมเหมือนกับเราสะสม ไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็ตามโยมวันนี้บาทสองบาทเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นย่อมมาก ตรงข้ามกับ ความชั่วเหมือนกันโยมที่ว่าเป็นบาป
หลังจากตักบาตรเสร็จแล้วก็
นะเป็นบาปนี้เราทำทำวันละนิดวันนี้เราทำนิดหน่อยวันพรุ่งนี้เราก็ทำนิดหน่อย
ฉันภัตตาหาร มาตักกับข้าว
โดยที่เข้าใจว่าบาปไม่ให้ผลพระสงฆ์องค์เองท่านก็จะอยู่ปฏิบัติให้ถึงที่สุดอยู่ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่านั่นคือพระสงฆ์องค์สามเณร ญาติโยม ศีลจาริณี ก็เป็นผู้ที่บวชเรียกว่าเป็นนักบวช ศีลหกข้อนะ นะมีศีลข้อที่หกขึ้นไปนี่ นะเป็นนักบวช นะศีลของนักบวชข้อสามต่างจาก ศีลสามศีลข้อห้าของผู้ที่ไม่ใช่นักบวชผู้ที่ไม่ใช่นักบวชนิกาเมญาติโยม นะเพียงแต่ไม่ให้ผิดภรรยาสามีผู้อื่นแต่ศีลของนักบวชนี่ นะเป็นอพรหมจริยาคือ ประพฤติพรหมจรรย์ที่เป็นข้าศึกต่อการประพฤติพรหมจรรย์จะไม่ไปยุ่ง นะนั่นหมายถึงว่าจะไม่มี คู่ครองจะอยู่จะปฏิบัติ ประพฤติพรหมจรรย์ นะนี่คือศีลข้อของนักบวช นะศีลนักบวชหกข้อขึ้นไป นะนี่เป็นนักบวชได้โยมนะเป็นนักบวชแต่เป็นน้องๆสามเณรหน่อยนะแม่ขาวนี่ นะแม่ขาววันนี้ก็มาแต่ปีนี้สอบถามทางท่านหลวงพ่อเจ้าวาด ลดน้อยลงไปหน่อย นะลดน้อยลงไปหน่อยไม่ทราบว่าท่านยังไม่พร้อมหรือยังไม่กล้า นะยังไม่พร้อมหรือยังไม่กล้าให้พระท่านได้พิจารณา
สามเณรเสร็จแล้วก็โยมพ่อขาวแม่ขาวต่อ
พระสงฆ์พิจารณาเสร็จสามเณรพิจารณาเสร็จ ต่อไปก็ตกเป็นส่วนของเด็กธรรมศีลจาริณีได้พิจารณา ตามสมควรไม่น้อย ไม่มากให้พอเหมาะ สองสามวันล่วงไปแล้วนี่ ประมาณได้แล้วโยม ประมาณได้แล้วนะวันแรกอาจจะประมาณไม่ได้อาจจะเหนื่อยหน่อยบางทีอาจจะ คิดว่าไม่พอแต่วันนี้สามวันสี่คืนมาแล้วก็ประมาณตนเองได้แล้วว่าเท่านี้เท่านี้พอเหมาะพอควร
ตั้งจบไปหันก็เป็นพระครูวิจิตรศิลากร
พระสงฆ์รอความพร้อมฉันภัตตาหารเพล
การศึกษาก็จบปริญญาตรี จาก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์